คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง เพราะฉะนั้นควรดูเพื่อความบันเทิงนะครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Non Fishing Thailand ครับผม วันนี้ครับผม พาพี่ๆนานาทุกท่านนะครับ มาตกปลากันที่บ่อตกปลาดอนรวกกันเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้เอาเหยื่อตกปลานะครับ มาส่งกับทางบ่อนะครับ ผมก็ พี่ๆนานาคนไหนสนใจก็สามารถ ติดต่อสอบถามนะครับ กับคนที่มาเก็บตังค์ได้เลยนะครับ มาตัวเปล่าๆครับ เอามาแค่เบ็ดอุปกรณ์นะครับ แล้วก็ สามารถมาสอบถามกับทางบ่อได้เลยนะครับ ว่าขอเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับ เขาก็จะวิ่งเอามาให้นะครับผม หรือว่าใครอยากจะสั่งทางออนไลน์นะครับ ก็ สามารถติดต่อสอบถามครับ กับเบอร์ที่อยู่ที่ผมส่งไปให้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับผม เหยื่อเราก็จะ เป็นแบบนี้นะครับ นี่ นี่นะครับ ลืมเอาสติกเกอร์มา เอ้ย ลืมเอายี่ห้อมาติดนะครับ หรือเอา ชื่อมาติดนะครับ <laughs> เอาแต่เหยื่อมานะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ วันนี้นะครับเราลงกันอยู่ตรง หมายกอไผ่นะครับนี่ครับ ใครที่มาก็จะทราบดีนะครับ ว่าตรงนี้ก็จะ เป็นแหล่งชุกชุมของ ปลานิลนะครับ ตรงนี้นะ หมายตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ว่าทุกจุด ปลาจะกินนะครับ เราก็ต้องเลือกจุดที่จะลงนะครับ อย่างเช่นหมายตรงนี้นะครับ หมายกอไผ่ตรงนี้นะครับ ก็ จะเป็นแหล่งที่ ปลานิลค่อนข้างที่จะ มีตัวให้ตกได้พอสมควรนะครับ ส่วนใครอยากจะตกปลายี่สกนะครับ ก็จะแนะนำไปท้ายบ่อนะครับ นู่นเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ก็ เป็นแหล่งชุกชุมของปลายี่สกนะครับ แต่ตรงนี้ ก็พอมีเหมือนกัน แต่ว่าปลานิลจะเยอะกว่านะครับผม ใครชอบแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะครับ ส่วนพี่เกียงก็จะลงอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นหมายอยู่ตรง หน้าบ้านนะครับ วันนี้เรามาด้วยกันนะครับ ก็แยกกันตกนะครับผม หมายหน้าบ้านนะครับนี่พี่เกียงอยู่ตรงหมายหน้าบ้าน ส่วนผมก็จะไปอยู่ตรงหมายกอไผ่นะครับผม เดี๋ยวช่วงเย็นๆเราก็มาดูผลงานกันนะครับ ว่า แต่ละคนเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้นะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้นะครับ การตกปลานิล ไปพร้อมๆกันนะครับผม ตั้งแต่ การ อ่าตั้งแต่ปลายสายนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่เราใช้นะครับเหยื่อที่เราใช้นะครับ เม็ดโฟมแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันกับการตกปลาวันนี้นะครับ เราจะแฝงความรู้ไว้ในคลิปนี้นะครับผมตั้งแต่ต้น จนจบนะครับผมก็ฝากพี่ๆนาทุกท่านนะครับ ดูไปเรื่อยๆนะครับผมว่า เอ้วันนี้เราจะมีเทคนิคยังไงอุปกรณ์เป็นยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมา บอกวิธีการตก ปลานิลนะครับเบื้องต้นนะครับผมให้สำหรับคนที่ ยัง ยังอ่าเขาเรียกว่าไงอะ ยังไม่ช่ำนะครับผมก็ไม่ได้ช่ำหรอกแต่ผมก็พอรู้นะครับก็เดี๋ยว เราไปเรียนรู้ด้วยกันนะครับผมว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ไป มาครับคุณผู้ชมครับ เริ่มต้นการตกปลานิลนะครับ อันดับแรกเลยครับ ผมขอเน้นไปที่อุปกรณ์ปลายสายกันก่อนเลยเพราะบางคนเนี่ย ไม่ได้ตัว แล้วก็ไปโทษนู่นโทษนี่นะครับแต่ว่า ไม่ได้ดูว่าอุปกรณ์ปลายสายเนี่ยไม่เหมือนชาวบ้านเขานะครับผม มาดูอุปกรณ์ปลายสายของผม นะครับก็ วันนี้ผมใช้เป็น ตะกร้อวิ่งนะครับเป็นตะกร้อวิ่งนี่ครับแบบนี้เลยนี่ผมวิ่งแบบนี้เลยนะนี่นี่เดี๋ยวผมจะให้ดู นี่ครับผมวิ่งแบบนี้เลยนะ <laughs> นี่ วิ่งตะกร้อเปล่าๆเลยนะครับ ไม่มีแกนไม่มีอะไรเลยนะครับนี่ครับนี่ผมประกอบแบบนี้นะครับนี่ใครจะเอาไปใช้นะครับ ได้เลยนะครับนี่ครับประกอบแบบนี้นะครับนี่ ตัวเปล่าๆเลยครับไม่ต้องมีแกนเลยครับ แล้วก็ สายนะครับเป็น พี อี หนึ่ง นะครับนี่เป็น พี อี หนึ่ง เส้นเล็กๆนะครับถักสี่นะครับ แล้วก็ตัวเบ็ดเนี่ย ผมใช้เป็น จินุนะครับเบอร์หนึ่งนะครับผม ส่วนสายเอ็นนะครับผม จะใช้เป็น เอ็น ขนาดสิบสองปอนด์นะครับหรือว่า พี่ๆนาๆคนไหนจะใช้เป็นสิบปอนด์ก็ได้นะครับ สายเอ็นตกปลานิลไม่ควรที่จะใหญ่เกินไปมากกว่านี้นะครับ นี่ครับ ชุดก็จะประมาณนี้เลยนะครับนี่ครับใครก็ เขาเรียกว่าไงลองเอาไปเลียนแบบได้นะครับหรือว่าบางบางคนรู้แล้วก็ ก็ไม่เป็นไรครับเราบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ตัวเบ็ดก็ใช้เป็นสองตัวแบบนี้นะนี่ ตะกร้อวิ่งนะครับนี่คือชุดตกปลานิลของผมนะครับผม ไปแล้วไปดูการตกปลากันก่อนนะครับและเดี๋ยวเราค่อยสอดความรู้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆในระหว่างที่การถ่ายคลิปนะครับผม ไป
เฮ้ยกอดเลยเหรอ
รักมัน
มาแล้ว หลังจากตัวเมื่อกี้หลุดไปนะครับ เนี่ยตัวสวยเลย ครึ่งโลครึ่งโล ครับเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยนะครับ หลับไปแล้ว ฟ้าหลังฝนครับสวยงามเสมอ ครับมาอีกหนึ่งครับโอ้โห ใส่พอๆกับตัวแรกนะฮะ ประมาณสักครึ่งโลได้ครับ ยอดเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ เละเทะเละเทะ มาติดๆครับผม ตัวเมื่อกี้ยังไม่ได้ปลดเลย ตัวนี้ใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ ประมาณ หกเจ็ด ขีด นะครับโอ้โหสวยงามฟ้าหลังฝนนะครับ นี่ สุดยอด <laughs> เฮ้ย มันต้องแบบนี้มันต้องแบบนี้ การตกปลานะครับ มันไม่มีรูปแบบใดรูปแบบหนึ่งตายตัวนะครับเราสามารถ ปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ได้ตลอดเวลานะ มันไม่ใช่แบบว่าเฮ้ย อุปกรณ์แบบนี้ มันต้องเป็นแบบนี้ตกได้ ตกได้เฉพาะอันนี้อันนี้มันมันมันไม่ใช่นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่าไงอ่ะ มันคือหลักทั่วไปดีกว่าในสิ่งที่ผมได้บอกได้ได้อ่าได้เสนอไปนะครับ มันเป็นหลักทั่วไปที่เขาทำกันนะครับ ซึ่ง ในโลกของวงการตกปลามันมีอีก หลายรูปแบบมากนะครับแต่นี้มันเป็นแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับว่า อุปกรณ์ต้องแบบนี้ นะครับอุปกรณ์ต้องแบบนี้ อ่าต้องใช้ชิ่งเท่านี้ ตะกอตะตะกัวเท่านี้ตะกร้อลูกเท่านี้คือมันมัน มันเป็นเบสิก ตายตัวนะครับในในเรื่องของอุปกรณ์ปลายสาย ซึ่งมันมีอีกหลายสิบหลายยี่สิบแบบมากในการตกปลาแต่ละชนิดนะครับ แต่อันเนี้ยมันคือ เบสิกนะครับ เป็นเริ่มต้นนะครับสำหรับ คนที่ หัด เริ่มนะครับผม อยากจะตกปลานิลอยากจะตกให้ได้ตัวก็บางคนตกปลานิลไม่ได้ตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าเรา เข้าใจมันนะครับเราก็จะ ได้ตัวแน่นอนครับ
ก็อันนั้นได้ อันนี้นะ
ไปปลากิน
ไปลูกไปลูก ปลาหลุดออกมา
กว่าจะกินนะครับ ลมโคตรแรงครับ นี่มาอีกหนึ่งครับตัวนี้สวยเลย เจ็ดขีดเหมือนเดิมนะครับ อ่าเหยื่อตกปลาสี่คูณร้อยครับ
ขี้แตก ฮะขี้แตก
หนูหยิบผ้าให้ป้าหน่อยนะผ้าป้า
เช็ดขี้มันเหรอ
และอีกหนึ่ง เรื่องนะครับที่อยากจะแนะนำก็คือ จุดหมายที่เรา จะไปตกปลานะครับ อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ จุดหมายที่เราจะไปตกปลา มัน ต้องดูด้วยว่า ความลึกของน้ำ นะครับมีผลมากกับการกินของปลานะครับผมบอกได้เลยลึกมากจนเกินไปปลาก็ไม่กินนะครับตื้นเกินนะครับปลาก็ไม่กินเช่นเดียวกันนะครับ เราจะต้องศึกษาจุดที่ ปลากิน นะครับจุดที่น้ำลึกน้ำตื้นนะครับ ด้วยนะครับก่อนที่เราจะตกปลาไม่งั้น ต่อให้ในบ่อในคลองหรือในบึงอะไรก็แล้วแต่นะครับ มีปลามีปลาแบบที่เราอยากจะตก แต่ น้ำนี่สิบกว่าเมตรอย่างเงี้ยยี่สิบเมตรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ตัวนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยลึกมากปลาไม่กินตื้นมากปลาก็ไม่กินนะครับ ระยะที่ปลากินก็จะอยู่ที่ประมาณ สอง สาม สี่ ห้านะครับประมาณนี้เลยคือเป็นระดับที่ได้ผล ดีที่สุดแล้วนะครับตั้งแต่ผมตกปลามาศึกษามา ลึกมากกว่านี้ ค่อนข้างที่จะยากนะครับค่อนข้างที่จะยาก ระดับหก เจ็ด แปดไปอย่างเงี้ยคือแบบยากแล้วเริ่มเริ่มที่จะยากแล้วเพราะว่า ลึกเกินเนี่ยปลาบางชนิด มัน ธรรมชาติไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันได้อยู่ในความลึก ขนาดนั้นในการหากินนะมัน เราจะต้องดูแล้วก็ศึกษา ให้ดีนะครับสถานที่ที่เรา จะไปตกนะครับ
ถัง
โอ้โหจะพัดอีกนานไหม
อุ้ยบ้ากิน เย้
ได้ทุกทริป มาเป็นก้อนเลย แม่เป็นปลาที่ไม่เคยพลาดจริงๆนะครับกับที่นี่ ขออนุญาตเอาสาหร่าย ออกสักครู่ นี่ครับตัวอาจจะไม่ใหญ่มาก นะ หัวออกโตนิดๆนะครับปลาช่อน สวยงาม และที่สำคัญที่สุดในการตกปลานะครับ นั่นก็คือ ต้องพกดวงมาเยอะๆนะครับพกมาให้เต็มกระเป๋าเลยครับ ใส่ให้ใส่ให้หมดทุกช่องกระเป๋าเลย ภาวนาและอวยพรจากบ้านมาเลยนะครับว่า วันนี้ จะต้องได้ปลาเยอะอะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยไม่เหมือนกันจริงๆนะครับในการตกปลา วันนี้กินดีโอ้โหกินจัดเลยอีกวันหนึ่งไม่แตะเลยสักตัวหนึ่ง ก็มีนะครับ มัน มันเป็นหลักที่ตายตัวเลยของการตกปลานะครับไม่ได้ว่าจะกินทุกวันไม่ได้ว่าจะ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ มีปลาใหญ่ๆมากินทุกวันนะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับผมในวงการตกปลานะครับ ใครมีเรียกผมไปดูหน่อยนะครับว่าโอ้โหตกได้ทุกวันได้เยอะทุกวันนะครับ ไม่มีนะครับ วันนี้ได้เยอะวันนี้ได้น้อยนะครับเป็นเรื่องปกติแน่นอนครับในการตกปลา พกดวงมาเยอะๆนะครับ มาเรื่อยๆนะครับปลานิล นี่โอ้ย ไซส์เท่ากันหมดเลยนะไซส์ประมาณ ครึ่งโลนะครับ งามๆครับผม
ไปแล้วเดี๋ยวเป็ดไฟ ปลานิลว่ะครับ
ปลานิลครับ
หลุดเห็นเห็นเลย
เนี่ยแบบเนี้ย
อืม
โอ้โห
มุมปากนิดเดียว
เป็นอย่างเงี้ยทุกทีเลยอ่ะ
มีตุ่ม
โอ้ยหลุดริมฝั่งพอดีครับตัวนี้ นี่ นี่ครับใสโลมาแล้วจนได้เลย อืมเขียวปัด ยอดครับ โอเคครับผมตอนนี้ก็ ห้าโมงแล้วนะครับเดี๋ยวก็ เก็บเบ็ดกลับบ้านนะครับผมเดี๋ยวเรา ไปดูผลงานนะครับวันนี้นะครับวันนี้เรา เขาเรียกว่าไงอะ เป็นการบอกวิธีด้วย เป็นการ แนะนำด้วยนะครับผม แล้วก็เป็นการที่เราได้ดูคลิปตกปลาด้วยนะครับ พร้อมๆรวมๆกันไปเลยนะครับสำหรับ คลิปนี้นะครับผมก็เดี๋ยวไปดูผลงานปลาที่เราได้กันในวันนี้นะครับผมว่าเป็นยังไงไป โอเคครับผมผลงาน ปลารวมในวันนี้นะครับ ก็ปลานิลหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะครับ ปลานิลเจ็ดแต้มนะครับแล้วก็มีปลาช่อนมา หนึ่งตัวนะครับผม ปลานิลเจ็ดนะครับปลาช่อนหนึ่งหลุดไปพอๆกันได้นะครับวันนี้ <laughs> นะครับนี่มาดูใกล้ๆครับมาดูปลาใกล้ๆครับ นี่ครับมาถ่ายดูปลาใกล้ๆนะ นี่ครับกระไซส์ก็จะ โอเคนะตัวนี้ไซส์โลนะครับนอกนั้นก็ ประมาณหกเจ็ดขีดนะครับหกขีดห้าขีดประมาณนี้ครับปนๆกันนะครับ นี่ครับสวยงาม เดี๋ยวครับไปชมผลงานของพี่เกียงนะครับว่า ว่าพี่เกียงได้อะไรบ้างนะครับ ไปลุ้นกันครับผมพี่เกียงกำลังขับรถมานะครับ ไปลุ้นกันว่าของพี่เกียงมีอะไรบ้าง อ่านี่ครับผม ผลงานของพี่เกียงนะครับที่ไปอยู่ตรงบ้านคนโอ้โห ตัวนี้ มีสี่ห้าโลนะฮะ แล้วก็ปลานิลไซส์โล สองตัวครับไซส์ครึ่งโลตัวหนึ่งอืมไม่ธรรมดา <laughs> อยากโดนต้องได้โดนนะฮะ โอ้โหตัวดีเลยแหละ โอ้โหดูยี่สก
ไหนของนุ่น
สุดยอดครับผมผลงานเดี๋ยวตกปลาสี่คูณร้อยนะครับไว้ใจได้เสมอ
ไหนของนุ่น